สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ MONO ข่าวค่ำประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้อยู่กับดิฉัน เฟรนช์ไฟรินณฐาอัจฉริยวัฒนกุลค่ะ คุณผู้ชมติดตามข่าวสารผ่านหน้าจอแล้วเข้ามาพูดคุยและทักทายกันได้นะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นตรงหน้าจอณขณะนี้ ข่าวแรกในวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการประชุม JBC กันหน่อยนะคะ ที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกัมพูชาครั้งที่ หก ในรอบ สิบสอง ปีค่ะ ซึ่งบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและจบด้วยดีกต.เผยการหารือราบรื่นดีนะคะ ย้ำกลไกทวิภาคียังมีประสิทธิภาพค่ะ ทางฝั่งไทยจ่อเป็นเจ้าภาพการประชุมสมัยพิเศษในเดือนกันยายนนี้ด้วยค่ะ นายประสาทประสาทวินิจฉัยประธานฝ่ายไทยและนายลำเจียประธานฝ่ายกัมพูชาเดินทางมาถึงห้องประชุม JBC เพื่อลงนามร่วมกันในเอกสารบันทึกการประชุมที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันและถือเป็นการปิดฉากประชุม JBC หลังจากทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยเกี่ยวกับเอกสารบันทึกการประชุมและตรวจสอบเอกสารดังกล่าวตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยประธานฝ่ายไทยไม่มีการเปิดเผยถึงรายละเอียดและประเด็นใดขณะที่นายลำเจียประธานฝ่ายกัมพูชากล่าวว่าการหารือทั้งสองวันผ่านไปด้วยดีและให้รอฟังการแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งขณะที่กระทรวงการต่างประเทศระบุผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าการหารือเป็นไปอย่างราบรื่นและเป็นฉันทมิตรทั้งสองฝ่ายกล่าวขอบคุณที่การประชุมสำเร็จลุล่วงด้วยดีพร้อมเน้นย้ำความสำคัญและประสิทธิภาพของ JBC ซึ่งเป็นกลไกหลักในการเจรจาเขตแดนการประชุมครั้งนี้ถือเป็นการก้าวสำคัญนะคะที่แสดงความคืบหน้าในการจัดทำหลักเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มีความยาวประมาณ แปดร้อย กิโลเมตรและมีส่วนช่วยลดความตึงเครียดบริเวณชายแดนทั้งสองฝ่ายจะยังคงหารือและดำเนินการร่วมกันต่อไปโดยฝ่ายไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม JBC สมัยครั้งต่อไปนะคะในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าการประชุม JBC จะดูเหมือนว่าราบรื่นคุณผู้ชมแต่ฝั่งกัมพูชาประกาศชัดเจนบอกว่าไม่ยอมรับแผน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ยันส่งศาลโลกสำนักงานปลัดกระทรวงกิจการชายแดนของกัมพูชาได้เปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา JBC ครั้งที่ หก ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงพนมเปญเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพณลำเจียประธานฝ่ายกัมพูชาและพณประสาทประสาทวินิจฉัยประธานฝ่ายไทยเข้าร่วมการประชุมได้อนุมัติวาระ สี่ หัวข้อสำคัญนะคะอย่างไรก็ตามประเด็นสำคัญก็คือพณลำเจียได้ประกาศจุดยืนของกัมพูชาว่าจะนำข้อพิพาทชายแดนบริเวณปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเมือนตดและปราสาทตาควายขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศอย่างอิสระแม้ไทยจะปฏิเสธเขตอำนาจศาล กัมพูชายืนยันว่าพื้นที่ทั้งสี่นี้จะไม่ถูกนำมาหารือในกรอบ JBC อีกต่อไป แต่จะยังคงร่วมมือกับไทยในการปักปันเขตแดนในส่วนอื่นๆ โดยยึดตาม เอ็ม โอ ยู ปี สองพัน และแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน พร้อมปฏิเสธแผนที่ไทยที่จัดทำขึ้นมาเอง ส่วนเรื่องนี้บริษัท Mono29 มอบสิ่งของให้กับกองทัพภาคที่สอง สนับสนุนกำลังพลชายแดนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ คณะผู้บริหารจากช่อง Mono29 นำโดยคุณเนตรพนิษฐ์โพธารากุล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการ และผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 คุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการ คุณนันทพันธ์แสงชัย ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 บริษัทโมโนเน็กซ์จำกัด และคุณพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง เดินทางไปสักการะท้าวสุรนารีย่าโม ณ ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเดินทางไปยังสโมสรร่วมเริงชัย กองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง ค่ายสุรนารี เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคมูลค่ากว่า สามแสน บาท ให้กับทหารที่ประจำการตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติ โดยพลโทบุญสิทธิ์พาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง เปิดเผยว่าขอขอบคุณคณะผู้บริหารช่อง mono29 ที่ได้นำสิ่งของมามอบให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ ถือเป็นพลังใจสำคัญให้กับทหารสำหรับสิ่งของที่ได้รับบริจาคในครั้งนี้ จะถูกจัดส่งต่อไปยังกองกำลังพลสุรนารี เพื่อให้กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนได้ใช้ประโยชน์อย่างทั่วถึงต่อไป คุณผู้ชมคะปัจจุบันมีคนพิการทางสายตาจำนวนกว่า สองแสน คนค่ะทั่วประเทศที่อยู่ในโลกมืด พวกเขาใช้ไม้เท้าขาวในการนำทางค่ะ โดยคนตาบอดจะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตนเองก็ไม่สะดวก การใช้ชีวิตในโลกมืดมีความยากลำบาก ไม้เท้าขาวจึงเปรียบเสมือนสิ่งทดแทนดวงตาที่จะนำพาคนตาบอดให้สามารถใช้ชีวิตอิสระสู่โลกกว้างได้ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพ หรือว่าเรียนหนังสือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ได้มอบไม้เท้าขาวให้คนพิการทางการมองเห็นไปแล้วกว่า หนึ่งพันสามสิบแปด อัน ใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัด ซึ่งยังมีคนพิการทางการมองเห็นที่ต้องการขอรับไม้เท้าขาวอีก หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อัน ในอีก ห้าสิบ จังหวัด ทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเป็นสะพานบุญ เชิญชวนคุณผู้ชมซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดที่ขาดแคลนโดยคุณผู้ชมสามารถร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้ ด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี เลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า สี่ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี กองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก และ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด หรือทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอ บี ซี สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าจอณขณะนี้ หรือจะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้ก็ได้นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอด เพื่อสร้างโอกาสทางสังคม ให้คนตาบอดสามารถใช้ชีวิตประจำวัน ได้โดยไม่เป็นภาระของสังคม และอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความเป็นสุข เฉกเช่นบุคคลทั่วไป โดยไม้เท้าขาวอันละ หกร้อย บาท หรือจะบริจาคตามกำลังจิตศรัทธาก็ได้ เนื่องจากขณะนี้สมาคมยังขาดแคลนไม้เท้าขาวจำนวนมากค่ะ คุณผู้ชมคะส่วนการแข่งขัน ฟีฟ่า คลับ เวิลด์คัพ หรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสร สองพันยี่สิบห้า โดยคืนนี้ค่ะ ทางช่อง Mono29 ประเดิมถ่ายทอดสดให้ชม สอง คู่ก่อนค่ะ คืนนี้ช่อง Mono29 ประเดิมถ่ายทอดสดการแข่งขัน ฟีฟ่า คลับ เวิลด์คัพ หรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสร สองพันยี่สิบห้า โดยบาเยิร์นมิวนิกพบกับออกแลนด์ซิตี้เวลา ห้าทุ่มตรง เปแอสเช และแอตเลติโกมาดริดเวลาตีสองคุณผู้ชมสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสด ฟีฟ่า คลับ เวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ดูฟรีค่ะ ได้ทาง Mono29 และสามารถเชียร์เต็ม max ทุกแมตช์ที่ Mono Max เริ่มวันที่ สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ คุณผู้ชมคะและช่วงนี้ติดตามบันเทิงกับคุณน้ำชนนาทีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงไปพร้อมกันเลยนะคะ อยู่กับน้ำชนทีในช่วง Mono Celebrity นะคะข่าวแรกวันนี้เริ่มกันที่ครอบครัวฉัตรบริรักษ์นะคะ ที่ได้เดินทางไปส่งคุณแม่งามทิพย์เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ โดยได้นำอัฐิของคุณแม่ไปทำพิธีลอยอังคารที่พัทยาค่ะ หลังเสร็จสิ้นพิธีฌาปนกิจส่งดวงวิญญาณคุณแม่งามทิพย์สู่สวงสวรรค์ไปเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศสุดเศร้า ล่าสุดวันนี้ครอบครัวฉัตรบริรักษ์ก็ได้เดินทางไปส่งคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ โดยได้นำอัฐิไปลอยอังคารตามที่ตั้งใจเอาไว้ที่พัทยา ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับคุณพ่อที่ล่วงลับไป โดยหนุ่มบอยได้โพสต์คลิปขณะประกอบพิธีอยู่บนเรือลง ไอ จี นะคะ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าแล้วกลับมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะแม่ ฝากกอดป๊าป๊าด้วยคิดถึงนะครับ ส่วนทางด้านหน่องธนาก็ได้โพสต์รูปกลางทะเลนะคะ พร้อมกับแคปชั่นว่าที่เดียวกับป๊าเลยนะแม่ ทาง MonoCelebrity ของเราต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวฉัตรบริรักษ์ทุกๆคนด้วยนะคะ ข้ามมาที่คุณแม่ซุปตาลูกสามนะคะอย่างแม่ชมพู่อารยาค่ะที่ได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่าเอ็นดูนะคะของน้องเกลค่ะกับท่าเต้นสุดไวรัลทุบสะโพกแบบพี่ลิซ่าค่ะ ต้องยกให้เป็นท่าเต้นที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะคะกับไวรัลท่าทุบสะโพกของลิซ่าค่ะงานนี้น้องเกลเองก็ไม่มีพลาดนะคะลุกขึ้นมาเต้นตามสเต็ปแบบเป๊ะเวอร์เลยจนพี่ลิซ่าเนี่ยอดใจไม่ไหวต้องเข้ามารีโพสต์เลยทีเดียวค่ะทำเอาคุณแม่ชมเนี่ยถึงกับเซอร์ไพรส์หนักมากนะคะเพราะว่าน้องเกลเนี่ยเขาได้แกะท่าเองค่ะซึ่งขนาดคุณแม่เองก็บอกว่ายังทำไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
เห็นว่าไอซ์เนี่ยเหมือนเปิดให้เขาดูก่อนแต่ไม่คิดว่าเขาจะทำ เซอร์ไพรส์ว่า ทำไมดูแล้วทำได้ เราดูเรายังทำไม่ได้ เรียนรู้ไวแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ฟังทุกเรื่อง
ถัดมาที่เรื่องราวของพี่เก่งทัชยะนะคะที่ได้ออกมาเคลียร์ค่ะหลังลุกขึ้นมาแต่งหญิงนะคะจนทำเอาคุณแม่ไม่ปลื้มเกือบถูกไล่ออกจากบ้านเลยทีเดียวค่ะ เหมือนจะมีดราม่าเบาๆเกิดขึ้นนะคะหลังนักร้องสายอาร์ตอย่างเก่งทัชยะได้ลุกขึ้นมาแต่งหญิงจิกวิกสีบอลทองเสิร์ฟคอนเซปต์ทศเกไม่วายค่ะโดนวิจารณ์แรงนะคะซ้ำทำเอาคุณแม่เนี่ยไม่ปลื้มถึงขั้นไล่ออกจากบ้านเลยด้วยค่ะล่าสุดนะคะเก่งทัชยะก็ได้ไปร่วมร้องเพลงในเวทีการประกวด Miss and Missus Tourism Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะก็รีบชี้แจงเลยว่าคุณแม่เนี่ยเขาแค่ตกใจที่เห็นลูกแต่ง Drag Race เป็นครั้งแรกนะคะส่วนที่โดนวิจารณ์เรื่องคอนเซปต์ทศเกว่าชื่อเนี่ยล่อแหลมเจ้าตัวก็พร้อมน้อมรับคำติชมค่ะ
คอมเมนต์อะมีมีคนที่ชอบ แล้วก็มีคนไม่ชอบ เพราะว่าด้วยลุคเนี่ยส่วนหนึ่งแต่ด้วยชื่อคอนเซปต์อ่ะเขาเขาว่ามันแรง แต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากเดือนนี้ หรือวาระโอกาสอื่นเราก็รู้สึกว่า มันยังไม่ใช่กาลเทศะที่ถูกต้อง คุณแม่ตกใจจริง ๆ แต่คุณแม่โอเคครับ ไม่ได้ไล่ออกจากบ้านครับ แม่แค่ไอแล้วก็หายใจไม่ออกนิดหน่อย
คุณผู้ชมคะโมโนแม็กซ์ได้ฉลองยอดวิวซีรีส์เด็ดดวงโจรนะคะทะลุ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านวิวค่ะโดยได้พาสองนักแสดงนำนะคะจัดทริปเสริมบุญเสริมสิริมงคลค่ะ ปังสุดๆค่ะกับกระแสตอบรับซีรีส์เด็ดดวงโจรที่ stream ผ่านทางแอปพลิเคชัน MonoMax ทาง MonoMax เลยฉลองยอดวิวบนโลกออนไลน์ทะลุกว่า สองร้อยยี่สิบสอง ล้านวิว งานนี้เลยพาบิ๊กเอ็มกิตลิศและถุงแป้งภัทรวดี นักแสดงนำในซีรีส์เรื่องเด็ดดวงโจรพร้อมเหล่าแฟนซีรีส์ร่วมไหว้พระทำบุญในทริปเด็ดดวงโจรสะเดาะเคราะห์เสริมมงคลณวัดบางจากนนทบุรี โดยกิจกรรมพิเศษนี้พาไปไหว้พระหนุนดวงพระค้ำดวงพร้อมบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณลอดใต้โบสถ์เพื่อสะเดาะเคราะห์ทั้งยังขอพรหลวงพ่อโตองค์ใหญ่เสริมดวงชะตาแต่ที่เป็นไฮไลท์ของกิจกรรมนี้คือการร่วมพิธีอธิษฐานจิตตะกรุดเป่าแล่นหลวงพ่อปู่บุญยังจันทสาโรที่จัดขึ้นพิเศษเฉพาะงานนี้เท่านั้นโดยอาจารย์ปู่เทียมบัวแก้วได้สวดเป็นภาษามอญรามันและพระครูกิตินนทคุณเจ้าอาวาสวัดบางจากได้นั่งปรกอธิษฐานจิตก่อนจะร่วมฟังบรรยายธรรมเสริมสิริมงคลต่อเส้นชะตาเส้นชีวิตเพื่อเสริมสิริมงคลอีกด้วยค่ะส่วนแฟนๆพลาดไม่ได้กับซีรีส์เด็ดดวงโจรที่ตอนนี้ on air มาถึง อี พี ที่สิบแล้วนะคะเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นและจะเข้มข้นขึ้นไปอีกสามารถติดตามได้ทาง MonoMax เท่านั้นค่ะ
ดีใจมากที่ซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจ อดหลับอดนอนถ่ายทำกันเนาะแล้วก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะครับ
ใช่
ก็ออกมาประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายซะด้วยซ้ำขึ้นอันดับหนึ่งของทาง Monomax ด้วยและที่สำคัญก็คือ
อืม
feedback คอมเมนต์ต่างๆ ที่แฟนๆเข้ามาชมกัน
ใช่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็หายเหนื่อยกันทั้งทีม ทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงทั้งทีมงานทุกคนรู้สึกว่าผลงานที่ออกมาเราประสบความสำเร็จ
และพรุ่งนี้ชาวโคราชเตรียมรับความสยองกันให้ดีนะคะ กับความยิ่งใหญ่ในงานปฐมทัศน์ของภาพยนตร์หาก้อมค่ะ ภาพยนตร์สุดหลอนที่จะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์สุดสยอง เมื่อพญาผีปอบพร้อมออกอาละวาดและรอคอยวันกัดกินถึงจิตวิญญาณ ที่พรุ่งนี้จะบุกไปถึงจังหวัดนครราชสีมา กับงานแถลงข่าวรอบกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์หาก้อม ณ โคราชซีนีเพล็กซ์เดอะมอลล์โคราช พบกับผู้กำกับพี่ออฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง และนักแสดงนำอย่างม่อนวรวิทย์เปิ้ลชมัยพร จิมกุลกนิษฐ์และอีกมากมายค่ะ มาเจอมาจอยและร่วมลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีภายในงานกันได้เลยค่ะ
เมื่อคืนเนี่ย แบ่งไปเอาเรื่องยายพรคืนนี้มันต้องมาแก้แค้นแน่ๆ
อีพี่ปอบมึงจะใช้ พวกมึงนี่แหละปอบ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะโมโนแม็กซ์ของเรามีโปรที่ฮอตกว่าอากาศมาฝากกันด้วยนะคะ กับโปรโมชั่นดูหนังและซีรีส์แบบไม่อั้นในราคาเบาๆค่ะ เพียงแค่ แปดสิบเก้า บาทนะคะ ความคมชัดระดับ Full เอช ดี ดูได้ไม่อั้นแบบไม่มีโฆษณาคั่นไปรับชมค่ะ
อากาศจะร้อนแค่ไหน ก็ยังแพ้โปรโมชั่นร้อนแรงจากโมโนแม็ก ให้คุณดูซีรีส์เด็ด
ถ้าถูก ยู เจ อี เลือกแล้ว เธอก็คงทนอยู่ด้วยสติเต็มร้อยยาก
หนังดัง พี่น้องไว้ไอ้น้องพี่ อัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ ในราคาเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก โมโนแม็กซ์สตรีมมิ่งที่ใช่ ภาคไทย ครบทุกเรื่อง
ครบถ้วนแล้วนะคะคุณผู้ชมและนี่ก็คือทั้งหมดของ Mono Celebrity ที่นำนำมาฝากวันนี้ค่ะคุณทนฝ่าย
ขอบคุณค่ะคุณน้ำสำหรับคอบอลนะคะ
ค่ะ
ห้ามพลาดเลยคืนนี้ถ่ายทอดสด FIFA Club World Cup สองพันยี่สิบห้า ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า นะคะ เจอกันคู่แรก ห้าทุ่มค่ะ และทั้งหมดนี้คือโมโนข่าวค่ำขอบคุณทุกการติดตามและรับชมวันนี้ทีมข่าวและทีมงานเราสองสาวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ